พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมโยบบทที่ 42 โยบถ่อมใจและอิ่มใจ แล้วโยบทูลพระยาเวห์ว่า ข้าพระองค์ทราบว่า พระองค์ทรงทำทุกสิ่งได้ และพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จ พระองค์ตรัสว่า นี่ผู้ใดหนอได้ซ่อนคำปรึกษาโดยปราศจากความรู้ เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์จึงกล่าวถึงสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่เข้าใจ สิ่งที่ประหลาดเกินกว่าข้าพระองค์จะทราบ พระองค์ตรัสว่า ฟังสิ เราจะพูด เราจะถามเจ้า ขอเจ้าตอบเรา ข้าพระองค์เคยได้ยินถึงพระองค์ด้วยหู แต่บัดนี้ดวงตาข้าพระองค์เห็นพระองค์ ฉะนั้นข้าพระองค์จึงเกลียดตนเอง และกลับใจอยู่ในผงคลีดินและขี้เถ้า เพื่อนๆของโยบอับอาย หลังจากพระยาเวห์ตรัสพระวจนะเหล่านี้แก่โยบแล้ว พระยาเวห์ตรัสกับเอริฟัสชาวเทมานว่า เราโกรธเจ้าและสหายทั้งสองของเจ้า เพราะเจ้าทั้งหลายไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้อง เหมือนโยบผู้รับใช้ของเราได้พูด เพราะฉะนั้นจงเอาวัวผู้7ตัว และแกะผู้7ตัว ไปหาโยบผู้รับใช้ของเรา และถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวสำหรับพวกเจ้า แล้วโยบผู้รับใช้ของเราจะอธิษฐานเพื่อพวกเจ้า เพราะเราจะรับคำอธิษฐานของเขา เราจะไม่ทำแก่เจ้าตามความโง่ของเจ้า เพราะเจ้าทั้งหลายไม่ได้พูดถึงเราอย่างถูกต้อง เหมือนโยบผู้รับใช้ของเราได้พูด ฝ่ายเอริฟัสชาวเทมาน และบินดัดชาวชูอา และโซฟาชาวนาอาเม ได้ไปทำตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่ง และพระยาเวห์ทรงรับคำอธิษฐานของโยบ โยบกลับสู่สภาพดี และพระยาเวห์ทรงให้โยบกลับสู่สภาพดี เมื่อท่านอธิษฐานเพื่อสหายของท่าน และพระยาเวห์ประทานให้โยบมีมากเป็น2เท่าของที่มีอยู่ก่อน และพี่น้องชายหญิงของท่าน และบรรดาผู้ที่รู้จักท่านมาก่อนได้มาหาท่าน และรับประทานอาหารกับท่านในบ้านของท่าน และเขาทั้งหลายแสดงความเห็นใจและปลอบโยนท่าน ด้วยเรื่องเหตุร้ายทั้งสิ้นซึ่งพระยาเวห์ทรงนำมาเหนือท่าน และต่างก็ให้เงินแผ่นหนึ่งกับแหวนทองคำวงหนึ่งแก่ท่าน และพระยาเวห์ทรงอวยพรชีวิตตอนปลายของโยบมากยิ่งกว่าตอนต้นของท่าน และท่านมีแกะ 14,000 ตัว อูฐ 6,000 ตัว วัวผู้ 1,000 คู่ และลาตัวเมีย 1,000 ตัว ท่านมีบุตรชาย7 คน และบุตรหญิง3 คนด้วย และท่านเรียกชื่อบุตรหญิงคนแรกว่า เยมีมา และชื่อคนที่สองว่า เคซิยา และชื่อคนที่สามว่า เคเลนหับบุ ทั่วทั้งแผ่นดินไม่มีหญิงใดงดงามเท่าบุตรสาวของโยบ และบิดาได้ให้มรดกแก่พวกเธอ พร้อมกับพวกพี่ชายและน้องชาย ต่อจากนี้ไป โยบมีชีวิตอยู่อีก 140 ปี และได้เห็นบุตรชายของท่านกับหลานเหลนของท่าน4 ชั่วอายุ และโยบก็สิ้นชีวิตเป็นคนแก่งอมทีเดียว